แต่ตอนเน็บเน็บตรงนี้นัก
บ้านมันอยู่ซ้ายขวาครับพี่
ตามมุดไปก่อนตามมุดไปก่อนเดี๋ยวเลยโรงเรียน โรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือพอโรงเรียนปั๊บบ้านมันจะอยู่ เป็นซอยขวามือ ตามมุดที่ปีตรงนั้น
โอเคครับ ว่าที่บ้านเลือกเลยด้านดึกมันนะ ซ้ายขวาพี่
ที่เขาบอกกัน
ตู้น้ำตู้น้ำมันอยู่ว่า
ใช่ เยือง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 กับ ตู้น้ำมันนะ
คาดว่าน่าจะพบแล้วครับ
โซน
ครับไปประมาณโลหนึ่งส่วนอยู่ขวามือ
เออ
ไม่รู้พูดไม่เดียว
โอเคครับ
ถ้าแบบรถรถรถ
รถก้าวได้ไหมครับเลือกเลือก
รถรถรถยนต์จอดเดินเดินไปแต่ไหน
หรือว่าเดินเดินก้าวไปไกลไหมครับจ้าเดินไป รถยนต์ก้าวไปไม่ถึง จริงงั้นรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป
ไม่ปลื้มเราพาเราเก่ง
เดินไปพร้อมมัน
ดีเราพารถเก่งมากรองจัดนี่ถ้ารถยนต์ยิงได้ทุกเดือนแล้ว
เว้ยจังขอโทษ
รถยนต์จอดไหนทำเลย
เลยนี่
ไม่ไม่อยากกินอะไรเนี่ย
ไม่ถ้าว่ามา
จ่ายเกียวนู่นแหละเกมเกมคุณขับรถอยู่เปลือไม่รู้มั้งเกียร์
เกียร์นี่เกียร์เลย
จ่าย
เกียร์วินนั้น
อันนี้
ปัดไปกว้านคุณ
บรรยากาศบรรยากาศครับ
มันเป็นเกียร์ขึ้นควน
พวกพี่ธรรมดา
เออได้อย่างนี้นะ
ต่อจอดอนี่ต้องก้าวป่าอย่างเดียวใช่ไหมนี่ ในเมืองในเมืองคือไม่ไม่ตั้นเหนือพันพื้นนี่
อย่างมือนี้มาเดี๋ยวแข่งกันหน่อยก่อนไอโอลิมปิก
ไอ้นี่เขาไอ้กุ้ย
โอ้
ไม่จ่ายอ่ะ
นั่นนะ
เรื่องไปกว่าเลย
นี่มาเดี๋ยว คนคนอู้งานว่าเบือนครับนี่ตัวนี้ครับ คือถ้าว่าเดินสักร้อยเมตรห้าสิบเมตรไม่ปลื้อนะ
น่าอยากจังเสียผมหวานว่าไม่ทำแต่ที่ห้าร้อยลาตัวเดียว
ถ้าว่ากึ่งโล เมกบอกว่าจอดก่อนเดี๋ยวมู่ไปกันนะก้นก็
ไม่เคลียร์พื้นที่นั้นเลย
อะไรครับเมก เนี่ยอะไรเรื่องอีกไกลเริ่มเริ่มไหมครับ
นั่นก็ดีไอ้จริงก็ดีอ่ะ
ก็ฝากตั้งไว้ ได้ออบแล้ว ให้จ้ะ ต่อจากดอกก้องแต
รอยดังได้นะ
ไม่กล้ามาที่อย่างนี้ไปเนี่ย
ไม่กล้าเหมือนที่ไม่กล้าเหมือนนี่
มันมันต้องมีรอย แฮปกันลิ้นรอ
ลูกกวนหนึ่ง คือปลาเลย
เรือเอสเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
ได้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 มั้งไง
ไปอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปไหน เออละวน
เออจะตัดหรือเปล่านี่กัน
ฮะ
จะตัด
มาเรือเอส
เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปนี่นัก
ฮะมาเวียอิน
ไปนัก เออวันหลังอย่าลืมนะเดี๋ยววันหลังน้องไปไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ปีก็แสดงไม่ละคิดเนาะเดี๋ยวได้
อืม ไม่เราก็ได้นี่เราเก็บชิ้นนี้
มาเวียอินว่าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีรูปภาพประกอบว่าเออได้ได้พบตัวเราเร็วเลยปะเนี่ยนะ
นู่ กินได้กันกินข้าวไหม
เดี๋ยวจะจะได้ตีอ่านในกล้องเลย
ปีเปล่า ปีเปล่าจะมัวปีเปล่านี่
น้องที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอากลับมา
ไอ้ โตจะรอที่อำเภอพัทลุงนะ อ่านี่ไม่จับท่านว่าพัทลุง วันที่สิบแปด เดือนกันยา สองห้าหกเจ็ด ด้วยนายกิติกระทำความผิดด้านความผิดประมวลยาเสพติด เมทแอมเฟตามีนกอบกล้องเซฟ น้องเป็นบุคคลเดียวไหนไม่นี่นะ
ซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบแปดกันยายนนี่มีตำรวจได้มาจับเราเลยไหม
มาดิ
คือเราไม่เคยจับตำรวจจับนี่มาคนนะครับ
เมื่อกี้อยู่นะอยู่บนกวนเนาะ นะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็แสดงไม้จับเนาะนะว่าได้พบตัวเราแล้วเนาะเดี๋ยวก็ถ่ายรูป
นี่มันมา
นะ
มา คุณบอกจำได้นะ ได้เลยนะ
นี่เจ้าหน้าที่ได้ตรงมั้งไหม
กิน กินข้าวไหม มาที่อ่ะ
นะเจ้าหน้าที่ไม่ตรงไม่ดีนะ
ถึงนู้นหนองเคยอายุนะไม่เป็นนะ
ไม่ไม่ได้เอาจับที่ในของเราดีนะ
อะไรนั่น
อ่า
ใครไปตายแล้วมึงกวนหนองเคยกับปะ ปะขึ้นเหมือนกันเลยเดี๋ยว
นี่ดี
มาจากยังพูดทำการยาว